สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องเล่นเพลินๆทีวีกันอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็อยู่ในเกม Among Us part ที่ สี่ แล้วนะครับ วันนี้ผมได้เป็นฆาตกรนะครับ โดยวันนี้ผมจะทำการซื้อใจหรือปล้นใจเพื่อนในยานของเรานะครับ ดูซิว่าเขาจะจับเราได้ไหมว่าเป็นฆาตกรนะครับ จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมได้เลยครับ Let's go
ผมเป็นคนดี
และตอนนี้ก็ได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้ว ตอนนี้ก็ต้องรอคูลดาวน์อย่างเดียวครับ รอรอรอ สีอะไรแวบๆ อ่า ไอแดงมาทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยวก็โดนฆ่าซะละ เข้ามาห้องไฟก่อน มีใครอยู่บ้าง ไฟดับแล้ว ไฟดับแล้ว รอเหยื่อจ้า รอเหยื่อ เอ๊ะ ไม่เห็นมีใครมาเลย อ้าว มีฆาตกรมาอีกคนหนึ่ง อ่า มาแล้ว ไอ้แดง ไอ้แดงมาแล้ว ม่วงด้วย ม่วงด้วย อ้าว ไอ้เขียวมาทำไม โอ้โห มากันเพียบเลยทีนี้ ประตูปิดอีก
เขาก็สงสัยหมดสิ
แกล้งทำ quest ก่อน จะมีใครสงสัยเราไหมเนี่ย ไอ้เขียว ไอ้เขียว ไอ้เขียวมายืนมอง สงสัยใช่ไหมเนี่ย สงสัยใช่ไหม ไปละ ไอ้เขียวเดินตาม เขียวเดินตาม เอ้า ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เจอที่ไหนครับ
ใครเข้าไปแก้ไฟบ้างครับ
น้ำเงินอยู่หน้าห้องกล้องครับ เราจะเข้าไป
ตอนแก้ไฟครับ มีแก้ไฟบ้างครับ
เมื่อกี้รอบที่แล้ว
รอบเมื่อกี้นี่
ไม่แก้ไฟมันเสร็จตั้งนานแล้วนี่
เออแก้ไฟ
ผมยังไม่เห็นศพเลยนะ
ตอนตอนที่เราอยู่กันตั้งห้าคนมันไม่มีศพไม่ใช่หรอใช่ไหมผมก็อยู่ผมอยู่ในนั้นแหละ
ไม่มีนะ
ข้างหลัง
ไฟ
หรือว่าเราไม่เห็นกันหรอเราอยู่กันตั้งห้าคนเลยนะ
ไม่ไม่ใช่ศพตรงแก้ไฟเว้ยศพอยู่ข้างบนตู้ไฟข้างหลังนั่นน่ะ
ตู้ไฟไหนวะ
ข้างหลังตรงไหน
ข้างหลังตู้ไฟข้างหลังตรง
ไม่มีนะไม่มีนะผมเข้าไปต่อสายไฟก็ไม่มีนะไม่มี
ผม
เข้าไปต่อสายไฟก็ไม่มี
ไม่มีหลังจากแก้ไฟเสร็จอะไม่มี
หลังจากแก้ไฟเสร็จไม่มี
ใช่พอแก้ไฟพอแก้ไฟสว่างมาแล้วประตูมันก็ล็อกอ่ะ
หลังจากนั้น
ล็อกตัวไม่ล็อกนะ
มันล็อกมันล็อกไม่ใช่ล็อกห้องไฟมันล็อกตรงห้อง store อ่ะผมติดอยู่ข้างนอก
เออห้องล็อกอยู่เพราะว่าตอนนั้น
รอบแรกใช่ไหม
เพราะว่าห้องนั้นอยู่ห้องแอดมิน
อ่ารอบแรกผมก็ติดอยู่เหมือนกันน้ำเงินติดอยู่
แล้วตอนนี้ใครอยู่
อยู่ไหนกันบ้างผมเคเก้าวิ่งตามตูดลูฟี่อยู่ครับหัวยานตรงที่ยิงปืนอ่ะ
น้ำเงินอยู่ตรงทางเข้ากล้องอะครับ
ผมกำลังจะไปปั๊มน้ำมันครับ เห็นน้ำเงินอยู่หน้าห้องกล้อง
แดงเห็นอยู่วิ่งนำหน้าผมเมื่อกี้ผมเลยแวะเข้าไปในห้องไฟสุดท้ายไปเจอศพจริงๆฮัลโหล
น้ำนิ่งว่าไงนิ่ง
น้ำนิ่งอยู่ไหนครับ
ฮัลโหลดูกล้องอยู่ค่ะ ดูกล้องอยู่
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่แล้ว
ดูกล้องอยู่คุณไปดูกล้องตรงไหน
นี่อยู่หน้าห้องกล้องไม่เห็นนะ
เราเห็นสีน้ำเงินอยู่หน้าห้องกล้อง
คุณไปยังไง
อยู่ตรงที่จะทำสายไฟอ่ะนั่นแหละยังไม่ได้เข้ามาเลยแล้วก็มีคน report เราอยู่ห้องกล้อง
ใช่หรือเปล่าสีน้ำเงิน
น้ำเงินอยู่หน้าห้องกล้องนั้นแต่ไม่เห็น
น้ำเงินอยู่หน้าห้องกล้องครับ
ทำไมทุกคนชอบรังแกเราอะเราไม่ได้เป็น
แต่ที่ภูมิเฟสสแกนนะไปรอดูได้ว่ากูตายรายต่อไปแน่
ไม่ห้องพยาบาลก็ไม่มีคนนะเพราะว่าเรามาจากห้องพยาบาลแล้วเราก็มาห้องกล้อง
อ้าวเข้าไปตอนไหนเข้าไปตอนไหนมุดท่อเข้าไปหรือเปล่าอันนี้คือมุดท่อเข้าไปหรือเปล่า
เนี่ยมีแต่คนสงสัยอ่ะ
คุณทำมีพิรุธ
ที่เขาสงสัยเพราะว่าไงเพราะว่าอยู่คนเดียวไงก็บอก
คุณอยู่คนเดียวแล้วคุณเลื่อยอ่ะคุณเข้าห้องพยาบาลมาคุณไปห้องกล้อง
แต่คุณน้ำนิ่งเคยเชื่อใจคุณมาแล้วนะแก้
ผม
โอ ทู วิสุดท้ายแล้วก็ฆ่าผมตายเนี่ย
จัด
ไม่งั้นงั้นรอบนี้
โหดโหดโหดแล้วโหดแล้ว
เดินตามได้นะ
โอ้ใจร้ายอ่ะ
เอ้ยอย่าปิดประตูดิเอาตามไปดูเขาสแกนตัวซะหน่อย
ซื้อใจสีชมพูไว้ก่อนเฮ้ย เกือบหลุด
กูเจอศพอีกแล้ว
เอ้ยเจอบ่อยยังวะ
บวชเองปะเนี่ย
บอกเหตุผลหน่อยดิ
ถามลูฟี่ดิเดินลงมากับลูฟี่เหรอ
ก็ผมดูสีชมพูเขาสแกนตัวอยู่อ่ะแล้วก็เดินเดินมาด้วยกันอ่ะ
เดินลงมา
แล้วสีชมพูเขาก็เข้าไปห้องกล้องแล้วก็เจอศพก็ report ขึ้นมา
เอาต่อ
แล้วสีไหนอยู่ไหนบ้างครับ
น้ำตาลอยู่ห้องไฟครับ
สีน้ำตาลอยู่ห้องไฟ
น้ำเงินอยู่ห้องไฟ
น้ำเงินอยู่
อืมน้ำเงินน้ำเงินน้ำตาลแล้วเขียวอ่อนแก่แล้วก็ส้มไม่อยู่กับเพื่อนใช่ไหมใช่ไหม
ผมอยู่กับเขียวอ่อนนะครับ ตอนแรกยังมีคนดูกล้องอยู่เลย พอไฟดับปุ๊บกล้องหาย
ตอนเดินกับสีชมพูอ่ะตอนแรกพอออกมาจากห้องไอ้พยาบาลอ่ะผมยังเห็นไฟกล้องมันติดอยู่
แต่ว่าเขายังมุดท่ออยู่
ผมมุดท่อไง
ที่เจ้าแก่อยู่ไหนอะ
ผมอยู่หัวยาน
สีส้มเออก่อนหลุดสีส้มมันวิ่งขึ้นมาด้วยตอนไฟดับอ่ะ
ยิ่งขึ้นมาตรงไหน
หน้าหน้าหน้ากล้องฝั่งหัวยานอ่ะ
หน้ากล้องหัวยานอ่ะ
ตรงแยกห้องโอทูฆาตกรต้องอยู่ฝั่งห้องไฟกับห้องนั้นอ่ะ
เดี๋ยวไฟมันดับน้ำเงินน้ำตาลก็ต้องไปซ่อมไฟดิเดี๋ยว
อ่าก็ใช่ก็คุณไปแก้ไฟได้ก็ใช่ก็คุณไปแก้ได้
ก็แก้ได้แล้วก็ฆ่าได้ด้วย
เออใช่
เพราะรอบเนี้ยถ้าถ้าฆาตกร double kill ปุ๊บ
คุณสีชมพูคุณจะเอาใครแค่นั้นแหละจบ
กลัวน้ำตาล
โอเคน้ำตาล
จบแล้วมาบทผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาบริสุทธิ์หรือเปล่า
น้ำตาลกับน้ำเงินน่ะแค่นั้นแหละไม่งั้นก็ดำก็คุณบอกว่าสีชมพูสแกนนี่
โอ้ quest ก็เหลือเยอะเยอะ
ใครตั้ง quest มาโอ้โห
ตอนนี้ผมหาจังหวะฆ่ายากมากเลยครับ ผมจะพยายามโบ้ยความผิดให้สีน้ำเงินเป็นฆาตกรนะครับ ต้องเดินตามอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะเกาะกลุ่มกันเยอะเหลือเกิน ถ้าฆ่าไปตรงนี้รับรองโดนโหวตแน่
ฆาตกรเป็นคนดีจะไม่ฆ่าคนมั่วซั่ว คนได้อีกไหม
คุณสีน้ำเงินครับคุณไปทำ quest ที่ไหนครับ
อืมไม่แน่ใจอะเดินหามันอยู่
งั้น skip ได้
เดี๋ยวผมพาไปทำไหม
เดินตาม
ผมพาไปทำ quest ก็
มาเลยมาเลย
สุดยัง
รวมกันแบบนี้แล้วจะฆ่ายังไงล่ะเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องหาทางฆ่าแล้วล่ะ ไม่งั้นโดนโหวตออกแน่ จังหวะชุลมุนตอนนี้แหละ
อะไรแบบๆปะเดี๋ยว
คุณสดมากอะบอกเลย
น้ำเงินน้ำเงิน
คาตาเลยแต่ไม่รู้ว่าสีอะไรอะแวบมากอะ
น้ำเงิน
ไม่ใช่โหวตสีอะไรอะ
เขียวโหวตอะไรอ่ะ
เขียวโหวตอะไร
น้ำเงินครับน้ำเงิน
ไม่ใช่
ลูฟี่ครับ quest เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กูยังไม่เสร็จเลยฮัลโหลขนาดกูทำทั้งเกม
เห็นน้ำเงินทำ quest ยัง
ผีทำหรือเปล่าฮัลโหล
อืม
ตอนแรกเขาวิ่งด้วยกันสี่คนเขาไม่มีใครตายพอวิ่งกับคุณปุ๊บคนตายปั๊บเลย
อืมเมื่อกี้สีอะไรอยู่กับผมวะ
กูว่าแล้วมันต้องมี
ผมไงคนตายอยู่กับคุณ
อืมอืม
ผมว่าน้ำเงินไหมตอนแรกเราไปเดินกันหน้าห้องไฟสี่คนให้หน้าห้องกล้องสี่คนไม่มีใครตายพอมารวมกับน้ำเงินปุ๊บมีคนตายปั๊บ
อ่าลองโหวตผมดูก็ได้ผมไม่ว่า
แม่งก็ไอ้ลูฟี่มันซื้อใจผมไปแล้ว
รู้ดีอีกนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าผมฆาตกร
จังหวะนี้ต้องพยายามปิดปากไอ้สีชมพูก่อน เดี๋ยวไม่งั้นโดนแน่ๆ โดนไหมจะทันไหมจะทันไหมจะทันไหม
เฮ้ยไม่ทัน
ฮัลโหลฮัลโหล
โดครับ
สีชมพูมึงเห็นสีดำทำ quest ไหม
คิดอยู่
แต่ผมก็อยู่กับสีชมพูตลอดนะแล้วผมจะฆ่าผมฆ่าสีชมพูไปตั้งนานแล้วนะ
ปัญหาปัญหาพยานที่อยู่อะกูก็อยู่กับเคนายตลอดถ้าเกิดกูจะฆ่าเคนายกูจะให้มันเป็นพยานกูทำไมจะไปฆ่าพยานตัวเองดีไหมชมพูว่าไงชมพูเห็นดำทำ quest บ้างไหม
โหวตกูเถอะกูขี้เกียจคิดว่ะโหวตกูออกจากยานไปเถอะ
อย่าโยนเกมอย่างนี้ไม่ได้กูว่าดำชัวร์เลย
อ่าแล้วแต่ถ้าว่าผมก็โหวตผมเลยแต่ผมก็อยู่กับคุณนะสีชมพูอ่ะถ้าไม่งั้นผมโดนโหวตผมก็
นั่นแหละ
โต้ตอบกับคนที่โหวตผมมาแหละ
เอาเลยเอาเลยชมพูมึงเลือกเลยมึงคิดว่าใครมึงตัดสินใจเอาเองเลย
คิดว่ามึงเหรอ
ชิบหาย
โดนซื้อใจ
ไงกูว่า
หลอกแล้ว
มึงโดนมันซื้อใจ สีน้ำเงินอะพลาดตรงที่ว่ามันไปเดินคนเดียว
ไม่เดินกับใครได้ยัง
เอ้าน้ำหนึ่งไม่เป็นเหรอ
น้ำหนึ่งโดนโหวตน้องตาล
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่ สี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าเล่นเพลินดูเพลินจนลืมกินข้าวนะครับยังไงเจอกัน part หน้า บ๊ายบายจ้า